ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้พลอากาศตรีสันติศรีเสริมโภคผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวนสามร้อยชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากช่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้อำเภอปากช่องได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมที่ผ่านมามีปริมาณน้ำฝนมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรในพื้นที่ เจ็ด ตำบล สามสิบเก้า หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยรวม ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบหก คน วัดได้รับความเสียหาย หก แห่ง ถนน สิบห้า สาย และรีสอร์ท สิบ แห่ง ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดให้ความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการต่อไป